ต่อไปลัคนาของคนที่เกิดในราศีกันย์ทุกรอบนะครับราศีกันนี้ถือว่าเป็นราศีที่พระราหูทำลูกศรเล็งตรงเลยครับเล็งตรงกับคนที่เกิดในราศีกันเลยงั้นมาจากอะไรครับปัตตนินะครับน่าในเรือนปัตตนิคือคู่ครองแล้วเจ้าเรือนของพระราหูคืออาลิอาลิปัตตนินะครับหมายความว่าคนที่เกิดในราศีกัน ในช่วงนี้นับจากนี้ปีแปดเดือนรักขมขื่นครับ <laughs> รักที่จะต้องทำใจรักที่จะต้องแบกความรู้สึกนะครับนี่คือคนที่เกิดในราศีกันนะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดในราศีกันความรักนับจากนี้ปีแปดเดือนต้องการให้ซอฟที่สุดคืออะไรนะครับคือคำพูดและกิริยาเพราะอะไรเนี่ยเพราะว่าคนที่ราศีกันเจ้าเรือนคือดาวพุธแล้วงวดนี้พระราหูกับดาวพุธเป็นคู่อะไรคู่ศัตรูเล็งลูกศรเป๊ะๆลูกศรเป๊ะๆนะครับงั้นปัตตนินะครับคือคู่ครองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งมาอยู่ในเรือนของพฤหัสแล้วด้วยคนราศีกันเจอหน้ายักษ์ใจพระนะหรืออาจจะเจอหน้าพระใจยักษ์ก็ได้ <laughs> แปลกๆไหมครับฉะนั้นบางทีเราเจอแล้วนะเราอาจจะต้องระมัดระวังนะครับกับการคบคนคบคนในสังคมข้างนอกอาจจะดูสวยงามแต่ข้างในมีมีดซ่อนไว้หนึ่งด้ามฉะนั้นคนราศีกันการเจรจาเอกสาร นะครับต้องไม่ประมาททำธุรกิจการงานต้องไม่ประมาทครับโดยเพราะความรักก็ต้องใช้สติอย่าใช้อารมณ์นำนะครับฉะนั้นเสียเปรียบบ้างถูกต่อว่าบ้างถูกน้อยอกน้อยใจบ้างไม่เป็นไรครับถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะความคิดเห็นพอเราคุยแล้วมีแนวโน้มมันจะไม่ลงรอยกันต้องใช้สติสต็อปตัวเองไม่งั้นจะเป็นเรื่องใหญ่จากเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วช่วงนี้ฟังไว้เลยนะครับคนราศีกันพูดอะไรกับใคร มักจะพูดแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องจะมีปัญหาตามมาที่หลังมากกว่าที่จะสร้างความสำเร็จและความสงบสุขจึงต้องระมัดระวังเพราะพระราหูกับคนที่เกิดราศีกันเจ้าเรือนนั้นเป็นคู่ที่ไม่ถูกกันโดยตรงนะฮะเพราะฉะนั้นอริปัตตนิเล็งตัวเองต้องระมัดระวังนะครับคนราศีกันในช่วงกินเจปีนี้จาก สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้เป็นวิธีแก้ดวงของท่านหาโอกาสมาเจริญนพเคราะห์ที่พุทธาจีลิ้มในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับหรือมาพิธีวันที่ ยี่สิบสาม มาถวายเทพธรรมบาลนะครับคนราศีกันสองวันนี้ในพิธีกินเจปีละหนึ่งครั้งคนจีนเชื่อว่าพิธีกินเจนั้นเป็นพิธีที่เทพนพเคราะห์จรมาที่โลกมนุษย์เพราะฉะนั้นท่านต้องหาโอกาสมาขอพรโดยเฉพาะทำบุญธงนี่ลอยเคราะห์ลอยโศกเก้าอัน สองร้อยบาทพร้อมชื่อสวดมนต์สิบวันสิบคืนติดต่อได้ที่เพจและแอดมินได้นะครับฉะนั้นโอกาสเป็นมงคลแบบนี้มาถึงแล้วนะครับคนราศีกันย์โดยเฉพาะวันที่สิบเจ็ดพระราหูย้ายวันที่ยี่สิบเอ็ดท่านต้องเข้ามาพิธีนพเคราะห์ล้างความอัปมงคลให้หมดสิ้นและตอนบ่ายก็ลอยกระทงลอยเคราะห์ลอยโศกไปนะครับขอให้โชคดีเฮงๆนับจากนี้ถ้าเราไม่เสียสติก่อนต้องมีสติให้มั่นคงและเราจะเจริญรุ่งเรืองครับ โชคดีครับ